อีหยอย อีหยอย ได้ยินบ่อีห่าตำมึง ฮะ อีหยอย อีห่าเอ้ย มึงบ่ย้านหลานมึง อั่น เหม็นขี้แข้วบ่ ฮะ เออ ยำซี้นป้อนบัก อั่น ดุกน้อย <laughs> แต่ขี้เดียดเนาะ อีแก้วหน้าม้า อีแก้วหน้าม้า หรือสิเป็นอีแก้วหน้าหมา <laughs> เออ ยำ อือ สมัยนี้เขาเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดแบบนี้แล้ว ฟันจักแปรงบ่แปรง อือ เอาละ มึงก็รับสืบทอด อั่น ขี้แข้วไป เออ ขี้แข้วของยายมึง <laughs> บรร บรรจุความเอ๋อความอาเข้าไปในท้องแล้วเนาะ เออ เอ้า มึงคือบ่มานำอีลูกทรพี มึงคือถิ้มลูกอีทรพีมึงคักแน่แท้ อั่น หือ อีหยอย ฮะ มึงก็จะแม่นตัดหางปล่อยวัดมันคักเนาะ มึงเนาะ เออ ก็ตัดหางปล่อยวัดตั่ว ตอนนี้บ่ใยดีเดะ เออ เนาะ ก็ยังว่ามันซัง เออ มันซังลูกอีทรพีมันคือหยังนี่ตั่ว เออ เนาะ เว้าซื่อซื่อซะ เออ มันบ่มีผู้ใดคบ อั่น พวกเสี่ยนี่ได้ดอกทุกคน อีหลี บ่มีผู้ใดคบได้โดน ขนาดคนกินอยู่สนิทกันคักคักน่ะเห็นบ่ อยู่บ่อเห็นบ่ ยังอยู่นำมันบ่ได้โดน เออ ข่มเหงคนก็เป็นที่หนึ่ง บักจ้วยน่ะมันว่าหยังเกาะบักจ้วยนั่น อืม เอฟ ซี ตัวยง ฮะ ผู้ใด ผู้ใดสิไปเว้าว่ามึงสิให้คนไปนอนข้างหน้าข้างหลัง อืม หม้องหน้าบ้าน อืม ระบงระเบียง บักจ้วย จั่งแม่นมึงแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะคักเนาะเนาะ บักจ้วยเอ้ย เกิดมากูก็เคยเห็นบักภาคนี่ล่ะ ใส่ซิ้นบักจ้วยมึง เอาซิ้นมาขอมหัว เอาซิ้นมาใส่ เออ แต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะขึ้นคือหยังนี่ตั่ว เอ้ย บักสันดานหมาเอ้ย บักต่ำทราม บักชาติชั่ว บักนรก อืม อีหลีเดะทุกคน แต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะขึ้นมาเว้าคัก เฮ้ย ตาจาวซะแหมบักจ้วยมึงเอ้ย <laughs> คือมาป้อยแท้ติมื้อนี้ โอ๊ย คิดอยากป้อยจ้า อื้อ ป้อยแหน่ก็หัวแหน่ล่ะป้อย อือ ป้อยบ่พอเป็นตาเครียดดอกจ้า อืม เนาะ ชิลชิลสบายสบาย ว่างก็ออกมาป้อย อืม ว่างก็ออกมาวิจารณ์ อืม สำบาย <laughs> ซาด อืม ได้คำใหม่มาอีกแล้วเด้ได้คำใหม่มาอีสัตว์อืม <laughs> เออ นั่งเว้าด่าอั่นเด็กน้อยนี่ก็เป็นที่หนึ่งก็แม่นมึงเด้ออีสัตว์เออ สิบอกให้ซะ นะ พอเขาเว้าให้คืนแล้วรับให้ได้ รับให้ได้ อืม รับให้ได้ เออ แต่ว่ามึงมึงสภาพอั่นเบ้าหน้าหนังหน้ามึงมึงรับบ่ได้ การที่ว่าคนอั่นบูลลีน่ะก็ส่วนมากก็มีแต่มึงเด้บูลลีทั้งดูถูกทั้งอิหยังสารพัด อืม นะ ดูถูกสถาบันการศึกษาก็ที่หนึ่ง ดูถูกอั่นการรักษาพยาบาลก็ที่หนึ่ง เออ นะ ดูถูกหลายเรื่องหลายเล่า ดูถูกตอนล่าสุดมานี่ดูถูกแม้กระทั่งตมอืม คิดมึงเอาโลดเถอะทุกคนเลย นะ คิดเอามึง คิดเอามึง ปากแจ๋ว เออ ปากแจ๋ว ตะกี้นั่นบ่ข่มคนอยู่พู้น คือจั่งเพิ่นสิบ่ตกลงมาจักเทื่อนี่ตั่ว เออ นะ ตอนนี้ตกลงแล้วเหรอ ฮะ คิดยอมรับแล้วบ่ว่าขี้ทุกข์ ว้าย ทุกข์มาแต่โดนแล้วจ้าบ่แม่นเพิ่งสิทุกข์ ทุกข์มาแต่โดนแล้ว <laughs> ยังมารู้ตัวอีก ยังบ่ยัง ยัง ยังอีก ยังอีก เออ ยังอีก ยังไม่รู้ตัวอีก เออ แฮ่งสิทุกข์ไปหน้า เออ แฮ่งสิทุกข์กว่าอยู่ขนำอีกเด้อบาด ถ้ามึงเด้อว่าบ่เชื่อทุกคน อืม แน่มื้อนี้ก็วันจันทร์แล้ว มื้อนี้วันจันทร์เลยเดะนี่ มื้อนี้วันจันทร์แล้ว เออ วันนี้วันดีนะ วันจันทร์นะวันเนี้ย <laughs> เงียน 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 เสียง เสียงบิดมอเตอร์ไซค์แกลลอน <laughs> เสียงมอไซค์ม่วนบ่ทุกคน เออ เสียงมอเตอร์ไซค์ม่วนบ่ <laughs> ม่วนเดะเนาะ เออ ส่วนอั่นอีแคะแขวแมงเด้ เออ ทุกข์ระทมเด้ กับทุกข์ระทมตั่ว อืม บักอันนั้นมันไปเออไปอาแฮ่งเป็นคักกว่าอีลิงแล้วเด้บัดทีนี้ทุกคน นี่ล่ะเขาบอกว่า การที่ว่าเด็กมันผิดปกติ มันสิแบบเอาแต่ใจ เออ เอาแต่ใจอ่อยจั่งใดก็บ่อยู่ เออ มันละแม่นอีหลีเดะ ไปอ่านเบิ่งเด้อทุกคนไปเสิร์ชแล้วไปอ่านเบิ่งเด้อ มันแม่นอีหลี แม่นความอั่นเพิ่นว่าอีหลีเดะ เด็กไม่ปกติ เด็กเป็นอนี่มันสิเอาแต่ใจเจ้าของ อ๋อยจั่งใดก็บ่อยู่ อ๋อยจั่งใดก็บ่ลง อ๋อยจั่งใดก็บ่เซา เออ สิเป็นเอาแต่ใจ อารมณ์รุนลา อั่น รุนแรง เออ อารมณ์ร้ายพร้อมเดะ อีหลี โอ้ ข้อยไปอ่านเบิ่ง อุ๊ย มันก็แม่นอีหลีตั่วนี่วะ เออ นะ เอาบ่อยู่ อารมณ์แบบนี้ นะ ก็เอาบ่อยู่ตั่วทุกคน แบบแบบว่ามันคุมสติมันบ่ได้เนาะ ว้าย นี่แหละเวรกรรม เป็นไง เวรกรรมติดจรวดไหม หือ หยอย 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 <laughs> เอิ้น เอิ้นเป็นเสียงอั่นมอเตอร์ไซค์ก็ได้ตั่ว <laughs> <laughs> มันบอกว่าผู้ใดอั่นกินกาแฟละเฒ่าเด้อพวกเจ้าเด้อ เออ บัดใดมันละไปตกที่ลูกทรพีมันซะพ่ออีปอบมันเฒ่า <laughs> เฒ่าหยาบหยางอยู่มันสิแตกกาแฟหลาย <laughs> อีห่านี่เว้าหยังแล้วบ่พ้นหางเจ้าของเว้าหยังก็บ่พ้นอั่นพวกอั่นอยู่ในคอกของมึงเนาะอีหยอย เออ คำเว้าคำจามื้อใดมึงสิไปตัดอั่นถุงใต้ตานั่น คือนั่นไปตัดแท้ฮะหรือจ่าซื่อๆจ่าอยากไปตัดซื่อๆบ่มันตัดออกมึงก็สิเบิ่งได้อยู่บ่มันตัดออกมันสิไปตัดแบบใดเฮ้ยอีหยอย สิแตกน้ำหลายว่าซั่นถุงใต้ตาก็เลยใหญ่บ่ <laughs> อีผากเอ้ยมึงไปเอามึงไปเอาความรู้มาจากไสอีห่ามึงเออ สิแตกกาแฟก็ว่าอั่นเฒ่าเร็วว่าซั่นว่าเอออันลูกทรพีมึงซะพ่อมันเฒ่าเนาะเฒ่าซ่ามึงอีหลีเด้หั่นน่ะมึงผูกเป็นเสี่ยวกับมันก็ได้เด้หั่นเออสันดานคือกันคักเนาะอีสองอีนี่เนาะเว้าซื่อๆซะเนาะเออบัดใดมัน ต้นหมากกะทันมันก็คือกันแล้วลูกหมากกะทันกับกับต้นหมากกะทันมันก็เป๊ะอันเดียวกันเด๊ะเลยเด้ทุกคน นะ เว้าหยังขึ้นเว้าหยังใส่คนบ่บ่พ้นหางเจ้าของว้าย <laughs> นั่งนั่งด่าเจ้าของอยู่เบบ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 อยู่เออ นะ หูยินข่าวว่า หูยินข่าว มีการหูยินข่าวว่า หึ เสียผัวอีกบ่หยอย หือ สิได้ค่าดองบ่ล่ะหยอยหยอยเคยกล่าวไว้เด้ว่าบ่ได้ค่าดองหยอยบอกว่าบ่ได้เห็นดอกอันฮู้บึ้งว่าซั่นว่า <laughs> บ่กูบ่กูบ่ได้เสียค่าดองให้มึงพวกกูยังเห็นฮู้บึ้งมึงอีห่ากินหัวมึง ฮู้บึ้งโกนซื่อวืออยู่ <laughs> อีผากเอ้ยเออ นะ อืมเป็นแม่บ้านแม่เรือนอืมคนนับหน้าถือตาจักไผนับหน้าถือตากูบ่เห็นอั่นไปอั่นหันมานี่บ่เห็นผู้ใดเอิ้นทักเอิ้นถามเออบ่เห็นเขาเจ้าเล่าไปงานอั่นกินดองกินแต่งเออบ่เห็นเขาเจ้าเล่าไปงานศอกงานศพบ่เห็นเขาเจ้าเล่าไปงานบุญนั่นบุญนี่เออ เห็นมึงแต่หมกมุ่นแต่อยู่นำโซเชียลนี่เออ นั่งกดหัวสะอีกสะอ่อนคืออั่นผู้สาวหุ่นตัวเพิ่นเออเอ้ยแล้วมาเมืองเบ้าหน้ากับของเนาะอีหย้อย ยาวไปแล้วทุกคนเอาซ้ำนี่แหละแฮ่งเว้าแฮ่งมันตัวทุกคนอืมไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า